มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงเห็ดเผิ้ง เมนูสุดยอด ที่แนมเห็นอยู่นี่บ่แม่นอันอื่นอันไกลเด้อพี่น้อง ผัดเห็ดปวก ผัดเห็ดปวกเห็ดเขาไข่ ใส่โหระพาบู๊ยฝีมือหมอลำสิริพรน้อยสมบูรณ์ เพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีพี่น้อง นี่ครับ อันนี้มันแกงเห็ดเด้อนี่ แกงเห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขมผสมเห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง และเห็ดเผิ้งตับเต่า นี่ครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้มากินผัดเห็ดใส่โหระพา พี่น้องผู้ใดบ่เคยผัดเห็ดใส่โหระพาลองเด้อพี่น้องเด้อ ผมบอกเลยว่าเลียมือสุดศอกเลย แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีมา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 กินข้าวนำหมอลำเดชาน้อยพี่น้องมามามาพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันครับ พี่น้องครับ